บทสวดชนะมาร สวดไล่มาร สวดได้ทุกวัน ให้แคล้วคลาด ชนะศัตรูทั้งปวง กราบสวัสดีคุณผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel จะนำพาท่านผู้ฟัง มารู้จักกับบทสวดชนะมาร บทสวดไล่มาร สวดได้ทุกวัน ให้แคล้วคลาด ชนะศัตรูทั้งปวง ก่อนอื่นเมื่อเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ สำหรับใครที่กำลังเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆอยู่ในช่วงนี้ การสวดมนต์หรือคาถาไล่มาร ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆได้มากขึ้น เพราะในสมัยก่อน ก็มีการใช้คาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร ก่อนออกรบเป็นประจำ นอกจากนี้ยังมีการท่องคาถาศัตรูหมู่มาร และบทสวดไล่มารอื่นๆ เพื่อช่วยให้มีชัยชนะ และสู้รบได้สำเร็จอีกด้วย วันนี้ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel จึงได้รวบรวมบทสวดชนะมารมาฝากทุกคน หากใครที่อยากแคล้วคลาดจากภัยอันตราย ชนะคู่แข่งและศัตรูทั้งปวง ตามความเชื่อเพื่อเสริมความสบายใจให้กับตัวเองก่อนออกนอกบ้าน ก็ไปท่องบทสวดตามกันเลยนะครับ คาถาชนะมาร ปัญจะมาเร ของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ปัจจะมาเร ชิโนนาโถ ปัตโต สัมโพธิมุตตมัง จะตุสัจจัง ปะกาเสติ ธัมมะจักกัง ปวัตตยี เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคะลัง พระคาถานี้เป็นพระคาถาปราบมารจากพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ใช้สวดเพื่อป้องกันอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากอุบัติเหตุในบ้าน อุบัติเหตุบนท้องถนน หรือแม้แต่อันตรายที่จะเกิดขึ้น ได้จากคนหรือสัตว์ หรือสิ่งของต่างๆ ก็สามารถใช้บทนี้สวดได้เช่นกัน และนี่คือคาถาชนะมารที่ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel ได้นำมาฝากคุณผู้ฟัง และขอให้คุณผู้ฟังใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาท และจะแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง ขอขอบคุณครับ